องค์การบริหารส่วนตำบลลาดยาว อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ นายประสิทธิ์หยัดน้ำ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลลาดยาว พร้อมด้วยผู้นำชุมชน ร่วมกันเปิดกิจกรรมทอดผ้าป่าขยะรีไซเคิล ณ ศาลาการประเรียน ศูนย์ปฏิบัติธรรม สวนธรรมประทีป หรือวัดป่าช้า โดยมีนางสาวสุวัชรีศรีกัมพีในอำเภอลาดยาว เป็นประธานในพิธีเปิด โดยก่อนเริ่มพิธีเปิดผู้นำชุมชนหมู่ที่ 2 หมู่ที่ 4 หมู่ที่ 5 หมู่ที่ 6 และหมู่ที่ 10 ได้เดินรอบตลาดเพื่อขอรับบริจาคขยะรีไซเคิลจากตามร้านค้าในตลาดลาดยาว และรอบนอกที่อยู่ใกล้เคียงร่วมกับชุมชน เพื่อรณรงค์ให้เห็นความสำคัญของปัญหาขยะ ซึ่งขยะรีไซเคิลที่ได้ในวันนี้จะนำไปทอดผ้าป่าขยะ เปลี่ยนขยะเป็นเงิน เพื่อสนับสนุนกองทุนขยะชุมชนต่อไป ด้านนางสาวสุวัชรีศรีกัมพีในอำเภอลาดยาว เปิดเผยว่าปัจจุบันปัญหาขยะมูลฝอย เป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมที่สำคัญ เนื่องจากการผลิตสินค้าและบรรจุภัณฑ์ในรูปแบบต่างๆ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคมีมากขึ้น ประกอบกับประชาชนไม่เห็นถึงความสำคัญในการคัดแยกขยะมูลฝอยและของเสีย จึงส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในด้านต่างๆ ทางจังหวัดนครสวรรค์จึงให้ทุกหน่วยงานร่วมกันขับเคลื่อนนโยบายในการลดปริมาณขยะ และเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการขยะและของเสียอย่างเป็นรูปธรรม โดยดำเนินการรณรงค์สร้างจิตสำนึกในการคัดแยกขยะให้เกิดขึ้น เพื่อลดปริมาณขยะลง ด้านของนายประสิทธิ์หยัดน้ำ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลลาดยาว กล่าวว่ากิจกรรมทอดผ้าป่าขยะรีไซเคิลเพื่อเปลี่ยนขยะเป็นเงิน และการจัดตั้งธนาคารขยะ มีการประชาสัมพันธ์ให้โรงเรียนและชุมชนในพื้นที่ เพื่อรณรงค์ให้ทุกคนเห็นถึงความสำคัญของปัญหา ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่จะให้คนในชุมชน รับรู้และมีส่วนร่วมกันในการแก้ไขปัญหาขยะในพื้นที่อย่างยั่งยืนต่อไป
ครับก็ โครงการ ทอดผ้าป่านะครับขยะรีไซเคิลขององค์การบริหารส่วนตำบลลาดยาวนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ได้มีท่านผู้นำ หลายๆหมู่ เช่น ผู้ใหญ่หมู่บ้านผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่2นะครับหมู่10หมู่6หมู่4หมู่5ซึ่งเราจะนำมาเป็นต้นแบบก่อนในการทำขยะรีไซเคิลของเรานะฮะ สืบเนื่องมาจากเรื่องการขยะเนี่ยมันเป็นปัญหาเรื้อรังแล้วก็ ค่อนข้างจะแก้ปัญหาลำบากตอนนี้เราต้องทำให้มันเป็นตัวอย่างก่อนนะครับเพื่อให้ยั่งยืนก็คือมีการ จัดการเอาขยะมารวมกันแล้วก็ส่งขาย หรือว่าคนที่ เก็บเป็นครัวเรือนเนี่ยไม่สามารถมาได้เราก็จะ มีเจ้าหน้าที่ไปเก็บ เอามาขายให้ และบาง ขั้นตอน ถ้าไม่รับเป็นเงินเราก็มีของครัวเรือนสำหรับความจำเป็นที่ไว้ใช้ให้แลกกับขยะ อันนี้มากน้อยก็อยู่ที่จำนวนขยะที่นำมาแลกนะครับ อนาคต ก็เราจะขยายไปอีกในตำบลลาดยาวมี15หมู่ ตอนนี้นำร่องอยู่15หมู่นะครับ ก็หวังว่า มันจะเป็นแนวทางที่เราช่วยกันทำและเกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมในการคัดแยกและลดขยะ ซึ่งมีจำนวนปริมาณมากได้นะครับ